ทำไมไม่ลองเป็นพนักงานออนไลน์ดูล่ะ แค่ใช้มือถือในเวลาว่างทุกวัน ง่ายมากไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนคลิกลิงก์ด้านล่าง
เอาครับเพื่อนๆวันนี้พี่เวฟจะ
อย่าเสียเวลาเวลาว่าง
พามา ดูขุมทรัพย์เว็บไซต์ของ Tmall.com นะครับ เป็นเว็บไซต์มาจากประเทศจีนนะครับผม เขาขายสินค้าออนไลน์อยู่ในเว็บตัวนี้ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย scroll ลงมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ โอ้โห สินค้าเยอะมากๆครับผม สินค้าเนี่ยมีเป็น พี่เวฟว่ามีเป็นล้านล้านชิ้นนะอยู่ในเนี้ย แต่สิ่งที่พี่เวฟจะนำเสนอก็คือพี่เวฟสามารถที่จะดึงรูปภาพข้อความ แล้วก็วิดีโอที่เป็นการใช้งานตัวสินค้านะครับผม แต่ถ้าเหมือนคุณจะก๊อปปี้รูปภาพ วิดีโอ ข้อความมาลงในเพจ Facebook Instagram หรือใน LINE หรือในโซเชียลต่างๆ แล้วก็เอามาขายของอย่างเงี้ย ก็มาจ้างพี่เวฟได้ พี่เวฟสามารถดึงรูปภาพดึงวิดีโอมาได้ มากเว็บไซต์อย่างเงี้ยเขาจะล็อกไม่ให้เราดึง เราก็แค่ capture มาแล้วก็ตัดรูป สมมุติมันหลายๆ รูปเป็นร้อยรูป 200-300 รูปในสินค้าตัวเดียวกันสิ โอ้โห ใช้เวลานานนะเว็บสามารถดึงมาได้ภายใน 1 นาที ก็ส่งข้อมูลเนี่ยให้คุณได้เลย หรือจะจ้างพี่เว็บทำเว็บไซต์ แล้วก็ดึงข้อมูลพวกเนี้ยมาในเว็บไซต์ของท่าน ก็ได้นะครับ แล้วแปลงเว็บไซต์ของท่านเนี่ยเป็น ระบบ e-commerce คือขายสินค้าออนไลน์ หรือจะแปลงเป็นเว็บไซต์ประมูลหรือเว็บแล้วก็มีชิปปิ้งไปด้วย นี่หลานมาเชียร์ลุงนะ โอ้โหเนี่ยหลานน่ารักจังเลย